เมื่อแผ่นดินสะเทือน แผ่นดินสั่นเกิดขึ้น ดอกเตอร์ปริญญา ก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้าง แต่ทว่า เจ้าลิงนี่สิ ฤาษีลิงดำ หัวหน้าทัศนาจร มันไม่ว่าอย่างนั้น พอแผ่นดินสะเทือน ก็กำหนดจิตคิดว่า นี่มันเรื่องอะไร พอมีความดำริเท่านั้น ก็ปรากฏว่า บรรดาปิยสหาย คราวนี้ไม่ใช่หมาแล้ว กลายเป็นผี มีศักดิ์ศรีใหญ่ แต่งตัวสีแดงพรืดไปหมด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน แล้วก็ประมาณสีเขียวสีดำ อีกหลายร้อยคน บริเวณนั้นเกลื่อนกลนไปหมด จึงถามว่านี่ พ่อเทวดา แกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ และทำไมแผ่นดินมันถึงสะเทือน เปิดคำทำนาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ว่าเมื่อมีรัชกาลที่สิบแล้ว จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในสมัยที่พระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีการรวบรวมคำเทศนาของหลวงพ่อไว้ เป็นหนังสือชื่อ ฤาษีทัศนาจร ได้จัดพิมพ์ออกมาหลายเล่มหลายตอน โดยในเล่มที่หนึ่ง ตอนที่มีชื่อว่า เทวดาชวนขุดทอง ได้มีการคำทำนายสอดแทรก และมีการทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในรัชกาลที่สิบว่า จะมีผู้ใดมาขึ้นของราชย์เป็นรัชกาลที่สิบ และจะมีเหตุการณ์ใดบ้างเกิดขึ้น โดยมีเนื้อหาข้อความได้บันทึกไว้ดังนี้ นี่พ่อเทวดา แกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ ทำไมแผ่นดินมันถึงสะเทือน เขาก็ชี้ไปที่ ท่านเจ้าพระยาโกษาปอง คราวนี้ การไปคราวนี้ ท่านเจ้าพระยาโกษาปองน้องชาย เจ้าพระยาโกษาปาน ท่านไปด้วย เจ้าพญาโกษาปองเป็นใครก็อย่าคิดอย่าถามแกก็เลยบอกว่า เจ้าพระยาโกษาปอง มันคิดจะขุดทรัพย์มันคิดว่าที่นี่มีทรัพย์มาก มันอยากจะได้ทรัพย์ใต้แผ่นดิน ในเมื่อมันคิดอย่างนั้น ก็เลยทำให้มันรู้ว่ามีจริง ก็เลยถามเขาไปว่ามีมากไหม เขาบอกว่าเฉพาะทองคำก็ประมาณสิบห้าตันแล้ว แล้วก็ยังมีแก้วที่มีค่ามาก ทีนี้เขาก็เลยถามว่า มันอยู่ลึกไหมล่ะจะขุดได้ไหมแกก็เลยบอกว่า ขุดนะไม่ยากหรอกมันไม่ลึกเท่าใดดอกประมาณหนึ่งตันก็ถึงก็เสร็จก็เลยบอกว่า นี่แก ไม่น่าจะบอกอย่างนี้นี่ เป็นของที่เกินวิสัยที่คนจะขุดได้ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นเล่า เขาก็หัวเราะ และยังได้ถามว่าทรัพยากรทั้งหลายเหล่านี้ จะปรากฏเป็นผลดีแก่ประเทศชาติในสมัยไหน เขาก็เลยบอกว่า อานุภาพของทรัพยากร จะปรากฏขึ้น ในตอนกลางสมัยรัชกาลที่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และในสมัยนั้นจะปรากฏว่า ประเทศจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นกรณีพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะพร้อมมูลบริบูรณ์ จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีเขตหนึ่ง อย่าว่าแต่เฉพาะในเอเชียเลย แม้แต่ยุโรปก็ต้องเอาใจ ทั้งนี้เพราะอะไรกันเล่า ก็เพราะว่า บารมีของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ นั่นคือกษัตริย์รัชกาลที่เก้า เป็นผู้มีบุญบารมีใหญ่ ปูพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็มีพระโอรสที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ก็เป็นพระราชาที่มีบุญบารมีใหญ่เช่นกัน มีคนทั้งหลายคิดว่า จะทำลายประเทศไทย ให้เป็นคอมมิวนิสต์ มีจิตหยาบปรารถนาจะให้คนไทยทั้งชาติ ที่มีความเคารพ ในพระพุทธศาสนาเป็นทาสของบุคคลกลุ่มเดียว ไม่มีความหมาย เพราะความหวังตั้งใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ เขาจะพากันเขาพินาศไปเอง เพราะอำนาจบุญบารมี ของพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีสมรรถภาพเป็นพิเศษนั่นเอง เขาก็ว่าอย่างนั้นก็เลยบอกว่า โมทนาด้วยนะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเทวดา ก็ต้องช่วยกันนะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยกัน แล้วก็เลยถามต่อไปว่า การที่ทำแผ่นดินสะเทือนนี่นะเป็นปัจจัย เพราะเจ้าพระยาโกษาปอง แกมีความละโมบโลภมาก อยากจะได้ในทรัพย์ ในแผ่นดินนั้นใช่ไหม หนึ่งบอกว่า ไม่ใช่ ไอ้เจ้าพระยาโกษาปองนี่มันเพื่อนกัน เคยเป็นเพื่อนร่วมกันมา แต่ว่าตอนนี้ตามันยังไม่ดี แต่ทว่านิสัยเขาก็ดีนะก็คือว่า ชอบสร้างตัวเป็นคนสุจริต ไม่ทุจริตโกงเงินโกงทองของรัฐบาล รับราชการ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตประกอบไปด้วยกุศล อย่างนี้จึงแสดงอาการให้ปรากฏ และอีกประการ คนที่มาทั้งหมดนี้เป็นอันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็นคนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่ ก็เลยถามว่า คนมีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่นะมันใหญ่กันตรงไหน เขาก็เลยบอกว่าใหญ่ตรงที่มีความดีนะสิ เพราะการมาคราวนี้นี่ ตั้งใจจะมานมัสการพระดี ที่เรียกกันว่าสุปฏิปันโน และพระทั้งหลายเหล่านั้น คณะเขาเอง คำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ กล่าวโดยย่อว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี ชาวโลกจะรบราฆ่าฟันกันด้วยความเร่าร้อน ฝนเหล็กจะตกจาก ไฟจะลุกลามจากอากาศ ประชาชน จะมีการล้มตายกันมามาก แต่ทว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี ที่ว่าร้ายแรงนั้น ยังไม่เท่าหลังกึ่งพุทธกาล และหลังกึ่งพุทธกาล ชาวโลกนั้น จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันหนักมากกว่า ยักษ์หินที่ถูกสาป จะลุกขึ้นมาอาละวาด อยากนอกพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน สมณชีพราหมณ์จะล้มตาย อยากนอกพระพุทธศาสนา จะรบกันมารบกันไป ตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงจะเลิกรากัน ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา จะมีภัยบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก รวมความว่า ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาน่ะ เวลานี้มีมาก แต่ทว่าการนับถือพระพุทธศาสนานั้น นับถือกันแบบไหน พระพุทธศาสนาจริงๆ มีคุณสมบัติประจำอยู่สามประการ คือหนึ่ง สัพพปาปัสสะอาการนัง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่า ให้พากันละความชั่วให้สิ้นเชิง ประการที่สอง กุศะ และสูปสัมปทา จงพากันสร้างความดีให้สมบูรณ์ ประการที่สาม สจิตตะ ปริโยทปนัง จงพากันทำจิตใจ ให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานะสาสนัง พระองค์ทรงยืนยันว่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสอย่างนี้ และนี่เป็นหลักการ หรือว่าเป็นธรรมนูญของพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าเราจะมองกันไปอีกมุมหนึ่ง คือมองกันง่ายๆว่า พระพุทธศาสนาถ้าจะทรงกันจริงๆที่ไหนก็ได้ จะต้องมีกฎอยู่สามประการคือ ข้อที่หนึ่งมีศีล ข้อที่สองมีสมาธิ และข้อที่สาม รู้เท่าทันตามความเป็นจริง ฉะนั้นคนก็ดีประเทศก็ดี ที่ประกาศตนว่านับถือพระพุทธศาสนา เราจะต้องมองที่การนับถือพระพุทธศาสนากันจริงๆ ไม่ใช่มองแต่ที่ปาก หรือว่าไม่ใช่มองกันที่มือถือ และไม่ใช่มอง กันที่กาย น้อมกราบกันลงไป เขามองกันที่ความประพฤติคือดวงใจ จะต้องดูดวงใจของคนกลุ่มนั้นว่า เขานับถือพระพุทธศาสนาจริงหรือไม่จริง เขตที่จะนับถือพระพุทธศาสนาจริงๆ หนึ่ง ศีลต้องสมบูรณ์ สอง ต้องมีสมาธิ สาม ต้องมีปัญญาให้เป็นเครื่องตัดกิเลส เราก็มามองกันสักนิด บางจุดบางประเทศที่ประกาศว่า นับถือพระพุทธศาสนา พระมีเมียได้ พระกินข้าวได้ไม่เลือกเวลา พระควงแขนกับสตรีไปไหนมาไหนได้ แล้วก็เรื่องอาหารเวลาใดก็ได้ กินกันได้ตามสบาย ถ้าประเภทนี้ล่ะก็ พระพุทธเจ้าไม่ถือว่า นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว หรือปวงชน ที่นับถือพระพุทธศาสนาครบถ้วน ถ้าจะถือก็สักแต่เพียงว่าถือ เพราะว่าพุทธศาสนาจริงๆมีศีลเป็นแกน ถ้าขาดศีลเสียอย่างเดียว อะไรก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวล เพราะว่าศีลแปลว่าปกติ ปกติก็ต้องมีกายวาจาใจเรียบร้อยเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้ว การไม่เคารพในศีล การไม่เคารพในพระวินัย พระพุทธเจ้าไม่ทรงถือว่าเป็นสาวกหรือเป็นลูกศิษย์ และเมื่อพูดอย่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็คิดเอาเอง หรืออาจจะคิดว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ร้ายแรงนัก คือไม่ต้องสิ้นชาติ ไม่ต้องสิ้นประเทศ ยังจะคงชาติ ยังจะคงประเทศอยู่ แต่ทว่าก็ร้อนๆหนาวๆ เป็นไข้บ้างเป็นของธรรมดา ก็เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็เกือบทำท่าจะย่ำแย่ เริ่มเข้ากับฝ่ายอักษะ เข้ากับญี่ปุ่นกับเยอรมัน แต่ทว่าเวลาเขาแพ้ เราก็ไม่ยักกับแพ้ แปลกไหม เขาแพ้เราไม่แพ้ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นี่หนักมากเกือบจะทรงตัวไม่อยู่ ถอยหลังเข้าไปอีกนิดหนึ่ง ปีรศร้อยสิบสอง สมัยรัชกาลที่ห้าตอนนั้น ดูลีลาว่าจะเอาตัวไม่รอดจริงๆ ประเทศข้างเคียงอย่างพม่า เป็นประเทศมหาอำนาจ เป็นประเทศมหาอันธพาล ลุกรานไทยอยู่ตลอด ส่วนด้านลาวก็ดี ด้านเขมรก็ดี เขมรก็ดีแต่จอมแก่น หาความจริงจังอะไรไม่ได้เลย กัดเบื้องหลังอยู่ตลอดเวลา ถ้าไทยเพ่งพรำเมื่อใด เขมรเล่นงานไทยเมื่อนั้น ยวนมักจะมีความแข็งแกร่งแบบจนยวน ผลที่สุดเขาเหล่านั้น ก็ต้องตกเป็นทาสของอังกฤษและฝรั่งเศสไปตามๆกัน ประเทศอินเดียใหญ่ขนาดไหน ก็ต้องตกเป็นทาสของอังกฤษ รวมถึงปากีสถานและประเทศพวกแขกๆทั้งหมดทั้งมวล แต่ว่าไทยเรามีความคนกันเองอยู่ที่คน สมัยนั้น สมัยรัชกาลที่ห้า มีคนอยู่ถึงล้านคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เรามีกำลังน้อย แต่เราสามารถปลอดภัยจากความเป็นทาส แต่การจะเสียแขนเสียขา เสียพื้นที่ไปบ้างก็เป็นของธรรมดา หลักการของนักปราชญ์ก็มีอยู่ว่า หนึ่ง เราจะยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ สอง เราจะยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต การมีพระราชกุศโลบาย และกุศโลบายของพระราชา และในสมัยนั้นฉลาดจริงๆยอมเสียบางจุดของประเทศ เหมือนกับยอมเสียนิ้วบางนิ้วเพื่อรักษามือ ยอมเสียมือเพื่อรักษาแขน ยอมเสียแขนเพื่อรักษาร่างกายหรือชีวิต ถ้าหากว่าเราโง่ดึงดัน พยายามต่อต้านข้าศึก ที่มีกำลังสูงกว่าด้วยประการทั้งปวง เราเองก็ต้องตกเป็นทาสเขา เห็นหรือยังว่า คำว่าการสลายตัวของชาติไทยน่ะ มันจะหาไม่ได้